ฮัลโหล สวัสดีครับทุกคน วันนี้มามาต่อกัน อี พี สองครับ เอ่อ อันนี้อ่ะโอเค เราอยู่ในเกม ไม่รู้เหมือนกัน ยังไม่รู้ ไม่รู้ชื่อเหมือนเดิม ป่ะ เอาแหลก โอเค เฮ้ย แหลกว่ะทุกคน นี่ คือผมอาจจะไม่ได้ลงคลิปบ่อยเลย อาจ อาจจะสร้างล่วงหน้าไว้แล้วเนี่ย ตอนนี้ผมสร้างได้มา สร้างมาได้มานิดนึงละ โอเค เดี๋ยวขอต่อ ต่อเติมก่อน ขอต่อเติมเพิ่มก่อน โอเค เฮ้ย กระดูก เดี๋ยว เดี๋ยว ขอไปนั่นหน่อย โอ้ย ซ่อมก่อน ซ่อม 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 เนี่ย ทุกคนสามารถซื้ออาวุธมาทำลายพวกหนู ยิงพวกหนูได้ด้วยเนี่ย มันมีสองแบบ ผมค้ำมาเยอะละ เดี๋ยว ตัดไม้ก่อน เดี๋ยวขอไปซ่อมอาวุธก่อนทุกคน อืม เสร็จละ เดี๋ยว ขอตัด เดี๋ยวเราจะมา อี พี นี้เราจะมาไม่สร้างบ้านให้เสร็จเดี๋ยว เดี๋ยวขอล่อแมงมุมก่อนทุกคน จะฆ่าแมงมุม เอามาคาบเบ็ด สวย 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 เฮ้ยแมงมุมสองละ น่าจะคาบเบ็ดได้ละ อ่า อันนี้ นี่ไง ได้ละ โอเค มันตกปลาไม่ได้ทุกคน มันตกได้แต่ปลากระดูก ปลาที่เหลือแต่กระดูกอะทุกคน ไม่รู้จะตกมาทำไม แต่ไม่รู้เหมือนกัน เดี๋ยวจะลองคาบแบตเพชรดู เมื่อก่อนเคยคาบแบตไม้ละ มันตกได้แต่ปลากระดูก เดี๋ยวขุดเหล็กไปด้วย เดี๋ยวขุดเหล็กไปด้วย เดี๋ยวเผื่อได้ใช้ ผมรู้ความสามารถของนกผมแล้วทุกคน นกที่ตามสีม่วงตามผมเนี่ย มันจะช่วยฮิวเลือดผมเป็นบางช่วงครับทุกคน เราดูเดี๋ยว เดี๋ยวมันจะฮิวเลือดให้ผมครับแป๊บเดียว โอเค ตัดไม้ ขุดเงิน เสร็จ ไม่เจอเพชรเลยทุกคน เมื่อก่อนเจอแล้วแต่ไม่ได้ขุดออกมาด้วย ลองไปหาดูที่เก่าแล้วทุกคนเนาะ เออ ดอกไม้สีขาว เก็บไปด้วย เสียงอะไรวะเนี่ย กลับบ้านละด้วย โอเคทุกคนกลับบ้านก่อนแล้วทุกคนมืดละ กลับบ้านเร็วกลับบ้านเร็วมืดแล้วมืดแล้ว เสียงอะไรน่ะ แหลงแน่เลย โอเค หิวน้ำ โอเคถึงบ้านละ เดี๋ยวขอซ่อมอะไรนิดๆหน่อยๆก่อน มืดละ มา รอรับมือคืนนี้กัน อุ้ยอะไรแตก อะไรเสียไปนะทุกคน เดี๋ยวไฟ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  โอเค ตัดไม้ตัดไม้ตัดไม้ เดี๋ยวทุกคนขออัปเกรดไอ้ปืนใหญ่นี่ก่อน พลังงานไม่พอ อ๋อ รู้แล้วอะไรแตกทุกคน เครื่องนี้เสีย โอ้ ไม่พออีก อย่าทิ้งก่อน ครับกล่อง ไม่มีกล่องให้ครับอีกประเด็น สวยแล้วทุกคน ตอนนี้สวยแล้ว อ๋อนี่ไงกล่อง เดี๋ยวดูเก็บของก่อน เก็บของก่อนทุกคน อุ้ยแตกแล้ว อะไรเสียวนะรอบนี้ โอ้ยปืนใหญ่เราเสียไปแล้ว ปืนใหญ่เราเสียไปแล้ว ไม่เป็นไร เดี๋ยวคราฟใหม่ เช้าละ ก็คราฟเครื่องกูเออ เครื่องพลังงานนี่ครับ เครื่องน่าจะผลิตผลิตไฟฟ้าพลังงานไฟฟ้าให้เรา อัปเกรด โอเค อัปเกรด พลังงานได้เจ็ดสิบ อี พีนี้เราจะมาสร้างบ้านให้เสร็จกัน โอเค เดี๋ยวต้องหาไม้ละ หาไม้หาแร่ โอเค สอบเสร็จละ ไปตัดไม้กันทุกคน
One hour later.
โอเค ทุกคน ตอนนี้กลับมาละ ตัดไม้มาได้เจ็ดสิบ เมื่อกี้ใช้ พี เอ็ก เสียไปเลย ขาใหม่มาก่อน โอเค ก็ โอ้ย หิวน้ำ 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 โอ้ย ฝนตกแล้วก็มืดด้วย อุ้ย ฟังละ โอ้โหนุกมูคือหนู หนูบุกหนักเลย ต้องรีบอัปเกรดบ้านแล้วทุกคน ไม่มีดอก ขอดูหนังก่อนทุกคน ไปเดี๋ยว แป๊บเดียว โอเค เสร็จละ โอเค ตกมาละ อ้าว ไปตกในบ้านอีก ไม่ได้ทองด้วยทุกคน เดี๋ยว ขอซ่อมก่อนนะ ตังค์ได้มาห้าร้อยแล้ว แต่ไม่รู้ทำอะไรได้ เอ่อ เดี๋ยว มีกระดูกเยอะอยู่ โอเค ไป เราคราฟรั้วกันก่อน เก็บ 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 กระเป๋าเต็ม เก็บก่อน เออ อันนี้วางเลย อ่า วางนี่ อัปเกรดไปด้วยเลย ขี้ ขี้เก็บ อ๋อ โอ้ หิวน้ำ หิวน้ำ หิวข้าวเลย อ๋อ เร็วเริ่มหมดละ อ้าว ทำไมครับไม่ได้แล้ว อ๋อ ต้องใช้หญ้าด้วย ยายใหญ่ย่าคุณแม่ซักผ้า เดี๋ยวขุดก่อนจะย้ายละ เราจะเป็นรั้วละ เป็นรั้วหนามละ โอเค ไม้ไม่พอทุกคน ขนาดครับไม้มาเยอะมากนะ ไม้ยังไม่พอเลย เฮ้ย เจอหน่อไม้สีขาวด้วย ตัด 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 ตัดก่อน โอเค โอเค เดี๋ยว เออ เดี๋ยว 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 ฟังทางนี้ก่อน ทางนี้ไม่ค่อยมีรั้ว เดี๋ยวขอเปลี่ยนมุมกล้องแล้วก่อน จะได้เห็นด้วย โอเค ขาดอีกกี่อัน ดูก่อน ขาดเยอะเลยทุกคน มันจะมีสัตว์เลี้ยงตัวหนึ่งที่เป็นตัวซ่อมอะทุกคน แต่ผมมีเพชรไม่พอ ต้องใช้เพชรเยอะมากในการสุ่มอะ เดี๋ยวซ่อมขวานก่อน เอา แผลพยาบาลมาจากไหนเยอะแยะวะ เอ่อ ซ่อมขวานก่อน ต้นแป๊บเดียวขอโทรศัพท์ก่อนเมื่อกี้เห็นเพื่อนทักมา มีอะไรไม่รู้ โอเคเสร็จละไม่มีอะไร ในกลุ่มก่อน ในกลุ่ม ในกลุ่มงาน เฉยๆ โอเค ดอกไม้สีขาวอีกแล้ว เก็บมาต้องการ ตัดไม้ตัดไม้ ไวจังอ่ะ ไม่ไวจังอ่ะ เดี๋ยวกลับบ้านเงี้ยวเดี๋ยวบ้านเสียอ่ะ อ่ะโอ้มาเยอะเยอะเยอะ เยอะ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  กระดูกสองไม้สิบสองไม้ไม่พอ โอ้เล่นหนักเล่นหนักเล่นหนัก เล่นหนักแล้วเล่นหนักแล้วเอาหนักแล้ว ไม่มีอาวุธตรงนี้ไม่มีอาวุธ ในตัวเอ้ยมีปืนใหญ่อยู่ โอเคอัปเกรดอัปเกรดไปเลย ต้องไปซ่อม ไปซ่อมกันทุกคน พังไปเยอะมากเลย โอ้โหพังไปหลายที่มากนะ เฮ้ยดีนะไม่พัง โอเคเครื่องยิงเราถือว่าใช้ได้อยู่ เดี๋ยวตัดไม้ก่อนรีบสร้างบ้านให้เสร็จ สร้างบ้านให้เสร็จแล้วสร้างเครื่องยิงเยอะๆเลย จะได้ช่วยยิงเยอะๆเดี๋ยวเราจะอัปเกรดบ้านไปด้วยเลยนะทุกคนในคลิปเดียว ตอนนี้กลับมาวันนี้เป็นวันคืนวันเพ็ญพระจันทร์เต็มดวง คืนนี้ไม่เป็นไรคืนนี้สบายคืนนี้ไม่มีหนู คืนนี้เราก็อัปเกรดบ้านไปชิวๆรอรับมือคืนต่อไปกระเป๋าเต็ม เก็บของกันเก็บของก่อน เอ่อ ยาแมงมุมเก็บดอกไม้สีแดงเก็บ ทรายเก็บเอ้ยทรายเก็บ ยาไม่ต้องเก็บเบ็ดเก็บก่อนหิน หินทำไมมีน้อยจังวะทุกคน หนังเก็บ เห็ดเก็บไข่เก็บ ไม้มีแปดสิบน่าจะพออยู่ อ่า ข้ามมาเยอะๆเลย แค่แปดพอแล้วยังทุกคน น่าจะไม่พอ ก็หิวข้าว หิวข้าว หิวข้าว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 โอเค โนหิวเลือให้หน่อย <laughs> ต้องรอจังหวะต้องรอ เฮ้ยพอดีเปล่าทุกคน อ่า โอเคเช้าละ เฮ้ยพอดีอะทุกคนข้ามมาพอดี โอเคต่อไปก็รั้วนะ เดี๋ยว อัปเกรดได้ไม่หมดนะทุกคน เอออย่าเพิ่ง ที่จริงไม่จำเป็นต้องคับรั้วนี้ก็ได้ครับมันยังไงมันก็โจมตีเข้ามาไม่ถึงอะ แค่ต้องคับรั้วพวกนี้ก็พอละ เดี๋ยวจะขออัปเกรดเป็นรั้วหนามด้วยแต่ถ้าจะอัปเกรดเป็นรั้วหนามนี่ถ้าเรามีไม่พอเราพอในอันอันที่เป็นมุมมุมนะทุกคนเพราะว่ามันหนูมันชอบโจมตีโจมตีอันมุมมุม โอเค แล้วนี่ก็อัปเกรด ฝั่งฝั่งนี้มีปืนเยอะละไม่เป็นไร เอ่อไม่พอ ไม่พอแล้วทุกคน ต้องใช้กระเหล็กสามกระดูกหนึ่ง เหล็กไม่มี ตักน้ำ โอเค ดื่มน้ำก่อน โอเค เดี๋ยวย้ายเครื่องอาวุธบางจุดก่อน อันนี้ยิงได้ถึงตรง อันนี้ส่วนอันนี้ยิงได้ถึง ตรงนี้เอาอันนี้ย้ายมาก่อน อันนี้ย้ายมานิดหนึ่ง แนวปืนใหญ่มาวางนี่ ส่วนอันนี้ไปวางตรงมุม เอ้าอ๋อ เรียกไม่ได้ไม่ได้ อันนี้มาวางมุมมุมนี่ โอเค แล้วก็ ซ่อมก่อน เงินไม่พอละ ตอนนี้แร่หมดแล้ว ไม้เหลือเยอะอยู่ ครับอาวุธเพิ่มกัน พลังงานไฟฟ้าน่าจะพออยู่ วันนี้เรามาต้องอัปเกรดบ้านให้ดีที่สุด ให้อยู่ได้เรื่อยๆ โอเค ไม้ เดี๋ยวไปหาหินมาอัปเกรดกัน ฝั่งนี้เยอะละ ฝั่งนี้มี เอาฝั่งนี้ด้วย เอ่อ เอาตรงนี้ดีกว่า ตรงนี้ ไอ้สองอันนี้เอาไปลอกข้างนอกดีกว่า โอเค นกคิ้วเลือดให้ โอเค อัปเกรดได้ไหม ไม่ได้ ไม่พอ โอเค จะมืดละ รอรับมือคืนต่อไป คืนต่อไป คืนต่อไป แล้วมันมีวิธีหนึ่ง อันนี้ดู มันสามารถปลูกต้นไม้ได้ แต่ว่า แต่ต้นไม้อยู่ที่ตัวไหม ดู ตรงนี้เป็นเป็นรากต้นไม้สามารถเอามาปลูกได้ แล้วก็ต้นไม้จะโต สามารถเอากันได้ แต่ว่ากันได้แค่แป๊บเดียว เดี๋ยวหนูก็สามารถทำลายได้เหมือนกัน ระวังตัวหน่อยนะ เร็ว ไป จะซ่อมก่อน โอเค เช้าละ ยังจะมาอยู่ ยังจะมาอยู่ ต้องจะพังแล้วทุกคน ต้องไปหาเด็กแล้ว โอ้ ตรงนี้หนักสุด จะพังแล้ว เก็บตังค์มาได้แปดร้อย ทำอะไรไม่ได้เลย กดทัน ตัดมาปะ เริ่มหิว เดี๋ยวเผาเนื้อก่อนทุกคน เผาเนื้อ โอเค ได้โคตรเยอะ งำ อร่อย ปะ เอ้ย เดี๋ยวปลูกต้นไม้ก่อน เดี๋ยวปลูกต้นไม้ให้เสร็จเลย นั่นจะกันได้อยู่แป๊บนึง กันได้นานอยู่ต้นไม้นะ เออ หิวนะมีแก้ว เกือบตาย เดี๋ยวรอต้นไม้โตกัน เยอะขนาดนี้พวกหนูมันน่าจะทะลวงมาไม่ค่อยได้ มันน่าจะเป็นเล็งฝั่งนู้นหมด เมื่อก่อนผมเคยคิดว่า นึกว่าหนูมันทำอะไรพวกต้นไม้ไม่ได้ผมปลูกแล้วว่าแม่งเลย แต่อยู่ๆหนูก็เข้ามาได้เฉยเลย มันทำอะไรต้นไม้เข้ามาเลย เสียงปลุกเลี้ยว เร็วๆ โอเค เดี๋ยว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  ได้ละ วาง วาง นกคิวเลือดให้อีกแล้ว วาง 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 อ้อยเช็ด ได้ละเยอะมาก เดี๋ยวทองยังเหลืออยู่ไหม เดี๋ยวลองไปคับเครื่องอีกเครื่องนึงดู อีกเครื่องนี้เป็นเครื่องคับอุปกรณ์นานาชนิด นี่เครื่องนี้ สามารถคับหอคอยฮิวเลือดให้เราได้ มาแล้วหนู หนูมาแล้ว โอเค เสร็จเนี่ยทุกคน มันจะมีดาบ มีนี่ แต่หินสีแดงมันต้องซื้ออะทุกคน เครื่องเจาะนี่โคตร โคตรดีทุกคน เครื่องเจาะเนี่ย พวกเพชร หิน หินสีแดง หินสี เดี๋ยวจะคราบนี่ดีกว่า เพชรไม่มีละ เดี๋ยวเราเก็บตังค์จากพวกหนูนี่ ตอนนี้เงินมีคุณค่าละ เงินเป็นของจำเป็นที่ดีที่สุด เก็บตังค์ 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 ได้กระดูกมาด้วย โอเค เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวซ่อมก่อน ซ่อม ซ่อม ต้นไม้ตัวโคตรไว จึบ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 ไปเลย โอเค เช้าสักที ซ่อมก่อน ตอนนี้ต้องซ่อมก่อน โอ้ได้ตัดมาตั้งสามร้อยบาท โคตรดี เดี๋ยวซื้อก่อน ซื้อของก่อน โอ้ยมีหมูทองด้วย เอ้า ไปเลี้ยว หินสีแดงเหรอทุกคน ต้องใช้ เอ้า อะไรเสียน่ะ เอ้า อะไรเสีย เมื่อกี้ทุกคนได้ยินไหมครับ มันมีเสียง ถ้าเสียงแบบนั้นแปลว่ามีอะไรเสียไป อุปกรณ์อะไรเราเสีย ก็ไม่มีนี่นะ ทำไมมีเสียงตึก งง โอเค เดี๋ยวไป หาแร่ก่อน ต่อ แลกเงินหมดแล้วทุกคน ต้องไปหาแลกเงินด้วย ไม้ตอนนี้มีเยอะละไม่เอา หาแอป น้ำไม่ได้เอามาไปเอาน้ำก่อน กลับบ้านเดียว โอเค ดื่มน้ำ โอเคทุกคน เล่นมานานละคลิปนี้จบแค่นี้ดีกว่า ไป วันนี้ก็จบแค่นี้เดี๋ยวมาต่อกันที่พินน่ะแล้วดูว่าพินน่ะเราจะได้ทำอะไรไปบาย